One, two, three, four.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะไปตัดต้นไม้กัน เฮ้ย
จ้ะ
ตัดไม้
เฮ้ย
การตัดไม้ช่างน่าเบื่อ
ปวดหัวเลย
ปวด ปวด ปวดหัวเลย พี่เจมส์ พี่เจมส์พี่เจมส์เลยวะ
หัวเลย เจมส์
สกิดทีวี
อ๋อสตรีมแอปอย่างนี้แหละ
โอ้ยตัดต้นไม้ช่างน่าเบื่อครับ งั้น ไป
เผาแม่งเลย
ดูกันตอนที่ผมตัดต้นไม้เสร็จแล้วกัน โอเคมาอีกครั้งนะครับ
ได้ทีมโคตรเลย
เราก็ตัดต้นไม้เสร็จไป20 อันแล้วนะครับ20กอง เอ้ย20ก้อนนะครับ นี่ครับ แอดเขาบอกให้ TP มานะครับ นี่ครับ แอดมินเซิร์ฟนี้นะครับ นี่ครับ <laughs> ดูแอด
เฮ้ย หัวเราะที หัวเราะทีไรแม่งนี่เสลดมันก็จะออกทุกทีเลย
<laughs> แอดเขากำลังทำอะไรครับ
เฮ้ยตัดไม้เสร็จยัง
แอดกำลังจะทำอะไรครับ
ตัดไม้เสร็จยัง
<laughs> โอเค ตัดภาพไปตอนตัดไม้อีกครั้งนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปตัดต้นไม้กันต่อนะครับ ตัดเยอะชิบหาย
เอายังไม่ตัดอีกเหรอ
ยังไม่ตัดอะ กำลังจะตัดต่อ กำลังจะตัดต้นไม้ต่อ
โอ้ย ปวดหัวเลย
ทุย ตัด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 
ไม่รู้ซะแล้วพี่นี่แหละพี่เจมส์
เหรอ ไหนลองทำเสียงเหมือนพี่เจมส์นี่
มา พี่ไม่ได้เป็น
<laughs> ไหนบอกว่าเป็นพี่เจมส์อะ
พี่เป็น โอ้ถ้าพี่เป็นโอ้โห ยอดจริงๆดังระเบิดระเบ้อเลยไอ้เหี้ย
ดัง
แนวกู10 subscribe ก็ยังไม่ถึงเลยฮะ
<laughs>
การมุ่งหน้าของเราก็คือ10 subscribe พอเสร็จแล้วก็50ให้กูเอา20ไปผ่านก่อน
อีก
เดี๋ยวหัวเราะบาย หัวเราะบายพี่ไม่ได้อัพคลิปทุกวัน พี่มีเวลา
ผมก็อัพทุกวัน มีเวลา
พี่อ่ะไม่อัพ
ผมมีเวลาว่าง
พี่ไม่มีเวลาว่างพี่ทำธุระส่วนตัว
แฟบ
จะบอกให้เขารู้ทำไมหรอ
<laughs> เฮ้ยกูมาตัดต้นไม้นี่หว่า
โอ้
เดินเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หัวเลย
ผมเดิน <laughs> จะมาตัดต้นไม้แต่กลับมาเดินเล่น
แม่ง
เดี๋ยวนะ
พี่ก็ต้องลงมาตัดเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดไม้ให้เอาไม้สีขาวหรือเอาไม้สีดำ
ฮะเอานี่ไงสีแบบเนี้ยสีที่พี่ตัดอยู่
เอาดำด้านหรือดำถึก
ฮะ
เอาดำด้านหรือดำถึก
เอาแม่เอาไม้โอ๊ตอ่ะไม้โอ๊ตไม้โอ๊ตไม้โอ๊ต
เอาแปรรูป
เข้าใจป่ะไม้โอ๊ตอ่ะ
เอาไม่เข้าใจแล้วเอาแปรรูปหรือไม่แปรรูป
แต่รูปดิ
เอาสีไหน
ที่นี่คุ้นจังเลยสัตว์ ฮะ
โอ้โห
เตอร์
สีขาวเต็มเลย ปวดหัวเลย
พี่วัตเตอร์เนี่ยอาการหนักแล้วนะ
<laughs> หนักหนักยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตั้งแม่งเลย
ปิด
ตั้งแม่งเลย
โอเคปิด VPS ก่อน
เฮ้ยตะกี้แอดเปล่าวะ แอดเปล่าวะแอดแม่งไงนั้นได้เว้ยเข้าบ้าน พวกเราตะกี้แม่งมาเปิดหีบแม่งแต่ไม่เอาเหี้ยอะไรไปเลย
แอดมาดูว่ามีอะไรบ้างไง
เฮ้ยแอดจริงเว้ย
ฮะ
แอดแอด
ขอเพชรขอเพชรขอเพชรพี่ขอเพชรขอเพชร
แอดแอด แอด แอดนะคะ ไหนอ่ะ กินยาหายตัวไปไหนละ โอ้ปวดหัวเลย
เอาจะมาตัดต้นไม้แต่กลับมาตัดดอกไม้ <laughs>
มันอยู่ไหนวะแม่ง ก็บอกว่าถือไข่ไก่โยนขึ้นฟ้าพระอินทร์เขาบอก ไก่จะเกิด
แล้วผม
ยา
ตกแต่งบ้านก่อนพี่เดี๋ยวผมตกแต่งบ้านก่อน
ผมไม่ให้ไก่เกิดจริงเว้ย ตกลงเป็นหญิงหรือชาย นะ กะเทย
อ๋อ นี่นี่นี่ อย่างนี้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 
นี่คนของการแกล้งแอดนะฮะ อย่าทำตาม
โหทำตามได้ครับ
ทำมากแม่งเป็นจริง นะฮะ
<laughs> เฮ้ย <laughs> พี่เป็นเกย์พี่เป็นกระเทยเหรอะ
นี่ไม่ได้เป็นเกย์
พี่เป็นกระเทยเหรอะ
ป่าพี่แกล้งแอดอย่างเงี้ยพี่แกล้งทุกเซิร์ฟเลยเวลาพี่เล่นเซิร์ฟออนไลน์ คนตีนคนแบบเนี้ย
ผมต้องการอาหาร พี่มาแอดไอ้นี่ให้เลยมาทุบอันนี้ออกเลยผมจะกินอาหาร
ป่ามีคน นี่อาหารอยู่นี่ โอ้ยโยนโยนโยน ไม่อยากกับบอยบอย
อ่ะพี่ผมโยนผมรักพี่ พี่ผมรักพี่จริงๆพี่ ผมรักพี่
โยนให้ แมมโยนให้เตาตัด ถ้าคนที่ดูในคลิปนี้ก็จะรู้ว่าผมเป็นคนใต้นะ
ใช่ครับ เขาเป็นคนใต้นะครับ คนไต้
ตายนะฮะไม่ใช่คนตาย
<laughs> เขาเป็นคนใต้ คนตาย
ตายตายตาย
คนตาย
ไม่ได้ตาย
โทษโทษโทษ
เตอร์ เดี๋ยวเตอร์ไปตัดไม้เสร็จเตอร์ TPA มาหาพี่
ผมผมผม
พี่จะอยู่บนหลังคา
ผมอัญเชิญเขามาครับ พี่คนเนี้ย
ใครอ่ะ
อัญเชิญพี่มาไง
เชิญใครมา
อัญเชิญพี่มา
โอ้ยแอดแม่งมันดูพี่สร้างบ้านแม่งแต่ไม่ช่วยเยี่ยอะไรเลย
มันมาดูเฉยๆว่าพี่สร้างยังไงบ้าง
อ๋ออยากทำตามว่างั้น
เออ เดี๋ยวผม
แอ ดอย่าตั้งหัว แอดนะถ้าแอดไม่อยากโดนข่มขืนนะแอดอยู่เฉย
<laughs> เขียนไว้ดิ
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวไอ้นู้นมันมาบอกว่าอะไรหรอก
โอเค
มาพี่จะอยู่แต่บนหลังคาแล้ว เตอร์ไปตัดไม้มาไป
งั้นโอเค ตัดภาพ
พี่ไปดูไข่ดิจิมอนในน้องก่อน
ปิดเสียงพี่ โอเค ตัดภาพไปดูตอน ที่สร้างบ้านเสร็จครับ โอเค มาต่อกับการสร้างบ้านนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะ แต่ว่าก็จะมาสร้างบ้านนะ
โอ้ยหล่อเกินบรรยาย อะไรวะ
<laughs> หล่อ หล่อเกินบรรยายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเครอ
แม่งตัดออกเลยตัดออกตัดออก
ตัดอะไร
หัวด้วย ห่วย ไหนอะดำดำ
ถึงขั้นตอนการวาง การทำหลังคานะครับ เป็นขั้นตอน เฮ้ย มึงจะเปิดทำไม จะเปิดทำไม โอ้โหโอ้ พี่ จะทำเสียงสะท้อน ทำยี่อะไร เร็วๆ มาช่วยกันสร้างบ้าน บ้าน บ้านบุรี พี่จะทำให้เสียงมัน สะ ท้อน ทำ เหี้ย อะไร เฮ้ยปิดเสียงพี่เขาดีกว่าครับ โอเคปิดเสียงพี่แกแล้วครับ แม่งน่ารำคาญ เฮ้ย อืม อืม อืมเฮ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร เฮ้ย <laughs> สเกลิตันใส่หมวกทองครับ พี่เอาไปทำอะไรครับ ซอมบี้อยู่หน้าบ้านเต็มเลยครับ เฮ้ย การสร้างบ้านนี่มัน ช่างใช้สมาธิจริงๆ <laughs> ใช้สมาธิ ต้องใช้สมาธิในการสร้างบ้านนะครับอุ๊ย เฮ้ย โอเค อาจจะมีเสียง นิดนึงนะครับ เสียงทีวีนิดนึงนะครับ ทำไมพี่เขาไม่พูดวะ วางวางโอเค ใกล้จะเสร็จแล้วก็ไปตัดต้นไม้ต่อนะครับ เอาพี่ <laughs> เดี๋ยวนะ
ไม่หมดเลยอะ
โอเคพี่ไฮจำเราเขาพูดแล้วเมื่อกี้พี่เงียบไปทำไม
ฮะ
เมื่อกี้พี่เงียบไปทำไม
ไปแป๊บ
เอ๊ะ ผม <laughs>
เดี๋ยว แอดเดินได้ป่ะอย่าบิน ไอสัตว์กูตามไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวผมกลับไปตัดต้นไม้ต่อ
โอ้ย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 
พี่พี่พูดเป็นเกย์เลยนะพี่
โอ้ย
พูดเหมือนเกย์เลยอะ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยแอดให้น้ำ รักแอดไป
ให้น้ำอะไรพี่
พาแอดไปเยิบ
ให้ ให้น้ำอะไร
น้ำ
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำทะเลพี่โดนลาวาลวก โอ้ยนี่ก็คิดไปเรื่อย เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำใส่
<laughs> ใส่ไหนครับ
<laughs>
เข้าหน้าเลยเหรอ
ไม่เอาดิ ไม่เอาไม่พูดไม่พูด <laughs> ไม่พูดเตอร์ไม่พูด
เอาเว้ย
<laughs>
โอเคเมื่อกี้เซิร์ฟแหลก
กินแม่งต่อหน้าแอดเลย นี่เนี่ยกูกินโชว์แม่งเลย เอ้า เอาไอสัตว์กูก็โดนทิ้งอีก
ไปตัดต้นไม้
แอดไปไหนอะ
ไปตัดต้นไม้ต่อครับ งั้นเดี๋ยว
แอดไปตัดต้นไม้
ตัดคลิปก่อนครับ โอเค ในที่สุดก็สร้างบ้านเกือบเสร็จแล้ว
อาจารย์
นะฮะหรือเสร็จแล้วก็ว่าได้นะครับ ดูดิ สวยไหมสวยไหม
ไม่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 
เฮ้ยเดี๋ยวขอเล็มฮาเลมเชคตรงนี้ก่อน
เออ อืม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 
เป็นที่อะไร
อืมอืม หาลิปเช็คไง
เดี๋ยวนะ หมี
โอ้ย
มาช่วยกันขุดเร็วๆพี่มาช่วยกันขุดเร็วๆ
แล้ว ฮะ
มาช่วยกันขุดเร็ว
รสอะไรอ่ะ กลิ่นกัญชาถุงยางรสกลิ่นกัญชา
<laughs>
โอ้ ปวดหัวเลย
คนเรานี่คิดได้เนาะ
มึงไม่เอารสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตมาเลยล่ะ
มันมีแล้วมันมีแล้ว
แม่งเดี๋ยวเอามาใช้ทำไม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ ยูโดเซเว่น
ไปไปพี่
อะไรอ่ะไปไหน
ออกไป
ออกอะไร
จะขุดบ้านมาช่วยกันขุดดิมาช่วยกันขุดดินดิ
ธุระอยู่ ไม่เห็นเหรอ นี่ เนี่ยกู set home ตรงนี้เลยหน้าบ้าน
เออ
เนี่ยพี่ทำไม่ตรงแล้วก็พี่ก็ set home ไปเลย E T H O M E โอเค set home มา
เฮ้ยการสร้างบ้านนี่มันช่างน่าเบื่อ มึงจะวาง
<laughs> ปวดหัวเลย แล้วก็ตั้งไม้ใช่ป่ะเตอร์
อืมอืม วางไม้ไม่ใช่ตั้งไม้ เซิร์ฟอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยเซิร์ฟอะไรเนี่ยพี่ผมเดินไม่ได้
กูซื้อ Garry's Mod ได้นะ เยอะยัง ฮะกูหาอยู่นี้
ซื้อยัง หาอะไร
ใครขายถูกๆประมาณ150นี่กูซื้อเลย
เหรอ
ตอนนี้นี่ ด่วนๆเลยนี่ ก่อนที่เงินกูจะหายไปหมด
เหรอ พี่ไปซื้อทูมาเลยเดี๋ยวผมหาร้านให้
อะไร เงิน เออ
อ๋อไม่มี
ถามไปกี่กูถามไหมให้เอาไหม ถามไป อ๋อถามมันดู Garry's Mod 150เอาไหมกูเอาปุ๊บกูนั่งแคะเลย
เออเล่นด้วยกันนะพี่นะ
ฮะ 180 นะ กูก็ไปไหนไม่ถูกเลย
180เลยพี่
150อะไรกูมี120นี่สัตว์
<laughs>
โอ้โห ปวดหัวเลย
เป็นเรื่องที่เฮี้ยมากอะไร
เตอร์แป๊บนึง เตอร์แป๊บนึงอยู่ก่อนอยู่ก่อน
หยุดหยุดเลย
น่ะตั้งอ่ะพูด
อุ้ย
เอ้ย <laughs> บางประตูแม่งเลย เอ้า เตอร์จุดพลุ
หืม
พี่จุดพลุ
เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงพลุเหรอ
ได้ยินได้ยิน
เออ แม่งไม่รู้ทำยังไง โอ้ปวดหัวเลย นี่ไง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 
เฮ้ย จะเสร็จละ จะเสร็จแล้ว <gasps> จะเสร็จ
จะเสร็จบ้าอะไรล่ะใส่ไม้อีก
เออ ไม่จะขุดไอ้นี่เสร็จแล้วไง
เอ้ยช่วยกันหาร้านหน่อยดิ230มึงไปไกลตีนเลยไปสัตว์ สัตว์กูพูดหยาบนะ เริ่มมานะเริ่มมานะ ไม่เอาไม่เอาไม่หยาบไม่หยาบ ตรงนี้เด็กดีนะฮะ เออจ้า
อะไร เอาเฮ้ย
ไหนอ่ะไหนสร้างยากที่ บ้านแม่งจะใหญ่โตแม่งอยู่แค่กันสองคน
สร้าง สร้างไว้เถอะ อย่าบอกนะแอด
ก็เวอร์
ถ้าแอดรีถ้าแอดรีเซิร์ฟนะ เหมือนเซิร์ฟเก่าอะ
กูด่าแอดเลยไอ้เหี้ยกูโปรโมทเลยเซิร์ฟนี้แม่งไม่ต้องเล่นเลยไอ้เหี้ย
เหมือนเซิร์ฟเก่า
มันไม่ใช่เซิร์ฟเก่าไอ้เหี้ยได้บล็อกเพชรซะเยอะแยะ
เออบล็อกเพชรเยอะแยะ
เหี้ยเสือกมารีหมดจบเลย
รีหมดเออจบเลยเลิกเล่น บ้านจะสร้างโคตรใหญ่
เลิกเล่นเลย แม่งบ้านพี่เนี่ยสร้างคนเดียวแม่งโคตรใหญ่ พวกเตอร์สร้างแม่งเล็กนิดเดียว
เอาเฮ้ยเอา
พวกพี่แม่งสร้างโคตรใหญ่แม่งอยู่คนเดียว
พี่ เซิร์ฟ bug
ฮะ
เซิร์ฟ bug
บ้างไง
ผมวางไม้กลายเป็นดิน
เออ
นี่อะไรเนี่ย
อย่างนี้แหละ
ไม้โอ๊ก นั่นไง
เดี๋ยว
เซิร์ฟเป็นอะไรวะ
แอดไปไหนวะ เดี๋ยว
พี่เป็นไหมเซิร์ฟ bug
ไม่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
วาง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  วาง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  วางวาง วางวางวาง โอเคเดี๋ยววางเสร็จเดี๋ยวถ่ายต่อโอเคตัดคลิปก่อน และในที่สุด บ้านของเราก็เสร็จ
อืมตังค์
บ้านของฉัน แฮ่ๆเสร็จแล้วเจ๋ง บ้านสุดสวย โอเคสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับโอเคอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับ bye ครับ